สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมเท e n 8อีกแล้วนะครับผมกับผมพี่ทวนเกมเมอร์พลัสนะครับวันนี้ก็จะมาต่อจากอลิซาเลยนะครับเป็นตัวอะไรเอ่ยอาสุกะศิลปะญี่ปุ่นต่อสู้ดั้งเดิมสายคา,าซามะ One to traditional dojo. returned the Kazama-style day, Asuka Kazama martial arts สายคาซามะคืออะไรอ่ะ Lily had purchased the property and decided to renovate the entire building with the rose ornamentation that she loves so much. <laughs> Lily was willing to restore the dojo to its former appearance if Asuka could defeat her at the King of Iron Fist tournament. <coughs> Upon seeing the message, Asuka decided to join the upcoming tournament, swearing to take back her dojo. <coughs> เหมือนน้องมาเป็นตัวหายไม่รู้อะเหมือนตัวตุ่มท่านใดในเรื่องหลักกันนะ้าวววววตาวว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 วเววววววอวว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 วาวว ん <fight. S 2>、mm hmm. รู้ทางงัดอะนัดจะแค่ขโมยไงต่ออ่า เดี๋ยวจักรยานเข้ามาได้ไงก่อนพี่เจ๊เจ๊ขายกาแฟสวัสดีครับเจ๊เจ๊มาขายกาแฟแล้วอะไรเจ๊เจ๊เปิดหมดได้ไง อเอตัวปะปวดมือปวดมือไม่ทัน ไม่มีอดนเมชั่นอื่นแล้วซ้ำส,สองรอนะบมันะไบรอันพี่พกระเบิดอลไม่ทนันอย่ง

조아 ทำไมเราไปเคาน์เตอร์แตบ <Round team. S 1> ตั้งการอะไรเราล่ะ <Fight. S 1> อ,อยู่ก็คอมโบได้ คือคุณต้องมาลองเล่นดีเว้ยผมบอกไม่ถูกว่ะกดยังไงวะคืงงแต่ตัวมีคาแรคเตรอตรอ์ในการกดคอมโบไม่เหมือนกันเลยนี่ลี Uhm. นี่ไงมันมีคอเตอร์จริงด้วยไาดิเฮ้ยจัดได้เลยเห็นไหเพื่อน chơi ngắt còn lên ngắt thật quá ngắt lên quá có bị

うん <laughs> ややっと道場も元通りな生も早くく戻ってくるとええなそう <laughs> いあのお嬢様あれ以来姿しら <laughs> んやろうなうォ <laughs> ー,ーやこれ J'ai parcouru tout le Japon et tous les dojos que j'ai croisés. Je les ai vaincus Je n'aurais pas dû acheter ton dojo. Nous devons gagner à la loyale pour pouvoir créer victoire. Mais c'est là C'est อันนี้คือเหตุการณ์หลังแข่งตันดเมนใชั่นไหม็คือเป็นคู่กัดต่อกันตลอดการน่าจะบ้านเบิ่มอีกแล้วมั้งเนี่ยสำนักพังไปแล้วมั้ง โอเคครับผมสลับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไ้เพียงเท่าน,นี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย